สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนลากหัวแบบคมๆเลยนะครับ การตั้งค่าก็ตามผมเลยนะครับ นี่นะครับก็ตามนี้ครับ ปุ่มผมก็จะเป็น สี่สิบห้า ครับ ความโปร่งแสง ยี่สิบสาม นะครับ ความโปร่งแสงนี่แล้วแต่คนชอบเลยครับ ก็ปุ่มเปลี่ยนปืนด่วนก็ตามนี้นะครับ ปุ่มวิ่งก็ หกสิบห้า นะครับ ส่วนตรงความเร็ว ผมก็จะปรับเป็น หนึ่งร้อย หมดเลยครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับ รับรองไม่เข้าหัวก็เลยหัวครับ
Let's warm up.
แบบนี้ครับ ตึงจัดเลย ก็จะขอตัดภาพไปตอนเล่นเลยนะครับ
First blood.